วันนี้นะครับจะมาอัปเดตสกู๊ตเตอร์ไฟฟ้าคันนี้ว่าโมอะไรไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูที่ตัวรถกันนะครับเอาชุดแตรหอยโข่งกลับมาติดเหมือนเดิมแล้วนะครับ ย้ายตำแหน่งจาก ด้านล่างนะครับที่เคยติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ย้ายมาติดที่แผงคอแทนนะครับใช้เหล็กรูนะครับ ดัดโค้งนะครับแล้วก็ยึดกับแผงคอนะครับแล้วก็น็อตแตรมาล็อกนะครับ ตัวกล่องนะครับ ก็จะติดตั้งไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับ ที่ตัวแฮนด์นะครับก็จะมีสายสัญญาณเพิ่มขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นขาวดำแดงนะครับ3เส้นนี้นะครับ เป็นสายสัญญาณจากคันเร่งนะครับ ที่ตัวแฮนด์นะครับก็ยังใช้เป็นชุดเดิมอยู่นะครับยังไม่ได้เพิ่มเติมอุปกรณ์อะไรขึ้นมานะครับสามารถบีบแตรได้แล้วนะครับที่ปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มเทอร์โบนะครับ ไฟหน้ายังไม่ได้ต่อนะครับเพราะว่าไม่ได้วิ่งตอนกลางคืนนะครับ ชุดไฟด้านข้างนะครับก็ยังเป็นชุดเดิมอยู่นะครับ Step Up นะครับแล้วก็กล่อง control นะครับ ตรงนี้จะเป็นสายที่มาจาก แฮนด์นะครับกับ สายควบคุมตัวรถ ทั้งหมดนะครับ จะเข้ามาอยู่ในกล่องตรงนี้นะครับแล้วก็ เป็นกล่องควบคุมไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดไฟ 12 โวลต์ของ ไฟท้ายนะครับ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นชุดเบรกเกอร์ DC นะครับ แล้วก็จะมีดอกลำโพงเพิ่มขึ้นมานะครับ2ดอกนะครับอีกด้านหนึ่ง จะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ2ดอกนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูด้านในกันนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นชุดไฟของปุ่มเทอร์โบนะครับ ตัวแอมนะครับยังไม่ได้ปิดกล่องนะครับ เอามาต่อทดสอบใช้งานดูก่อนนะครับ สายดอกลำโพงนะครับที่ไปด้านหลังตัวรถนะครับชุด Step Up นะครับก็ยังอยู่นะครับสายสัญญาณที่มาจากมือบิดนะครับตรงนี้จะเป็นกล่องเสียงจำลองนะครับ เดี๋ยวลองบิดสวิตช์กุญแจดูนะครับ EP ถัดไปนะครับจะมาโมอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะครับรบกวนกดติดตามและรอรับชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ